สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ อีกหนึ่งผลงานจากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์อีกหนึ่งสินค้าอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยได้โปรโมทเท่าไหร่เนื่องจากช่างเนี่ยเขาทำติดตั้งรถเขาเอง พอดีว่าลูกค้ามาที่ร้านตั้งใจจะมาดูไฟสปอตไลท์แล้วก็เห็นนะคะ ก็เลยแนะนำก็เลยสนใจพี่ขวัญก็เลยแนะนำไปเป็นออยล์คูลเลอร์ค่ะ
ออยล์คูลเลอร์ครับผมเสริม เขาเรียกไงว่าลดอุณหภูมิภายในห้องเครื่องนะครับผมถ้าคนเขาเห็นประโยชน์อ่ะเขาเห็นงานปุ๊บเนี่ยเขาทำเลยนะครับผมและอย่างหนึ่งคือ
อ่าฮะ อือฮึ
Tenere เนี่ยยามาฮ่าตัวนี้นะครับผมหม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับผมใช้และโปรลมเข้าไปในช่องนี้นะครับผมนะ
อือฮึ
โอเคมันก็ช่วยมันก็คือของเขาก็คือดีอยู่แล้วนะครับ
อืม
แต่อันนี้ลูกค้ามาเสริมออยล์คูลเลอร์นะครับผมลดอุณหภูมิภายในน้ำมันเครื่องแล้วก็ห้องเครื่องนะครับผมตำแหน่งที่ติดตั้งอยู่ตำแหน่งนี้เลยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็
อือฮึ
ไม่ได้เจาะเครื่องนะครับผมใช้เป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมนี่เลยนะครับสวยๆอย่างเงี้ยลงตัวดูไกลๆยาวๆเลยนะครับ
อืม นี่ค่ะ
สตาร์ทเครื่อง test แล้วเรียบร้อยนะครับผมไม่รั่วไม่ซึมนะครับนี่ไปก่อน ครับผมครับ ของดีๆคนเขารู้คุณประโยชน์ก็มาทำกันนะครับผมโอเคครับเราไม่พูดเยอะครับผมเพราะว่า
โอเคค่ะ
ใครทำใส่ FJ ลูกค้าเห็นชอบก็
ใช่
ทำเลย
โอเคค่ะ
Tenere
ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งผลงานค่ะ สวัสดีค่ะ